สวัสดีครับ วันนี้ก็สงสัยว่าปลั๊กรางดาปลั๊กไฟ Data เนี่ย มันเป็นอะไรนะครับ มันทำไมเอ่อเสียไปสักสามรูนะครับ แล้วก็ดีอยู่อันเดียว ก็แกะเลยครับด้วยความสงสัย สิ่งที่เจอก็คือว่าอันนี้คืออันที่ดีนะครับ ก็สภาพปกติไม่มีอะไร แต่อันที่เสียเนี่ย มันจะเป็นลักษณะการแตกของตัวยันสปริงนะครับ ก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยในการเสียบสายไฟเนี่ย มันจะไม่ต้องขันน็อตอ่าดังนั้นมันก็จะใช้ระบบของสปริงในการหนีบ สปริงเนี่ย มันจะยันระหว่างตัวที่เสียบไขควงเข้าไปเนี่ยครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็มันก็จะเด้งอยู่ระหว่างที่เสียบไขควงกับผนังด้านนี้นะครับ อย่างอันนี้ก็จะได้อยู่ระหว่างตัวนี้กับผนังด้านด้านบนนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็ระหว่างตรงนี้กับผนังด้านนี้อ่าฮะทีนี้พอใช้ไปนานๆ อันนี้ผมใช้มาประมาณปีครึ่งถึงสองปีราวๆนี้นะครับ สิ่งที่เจอก็คือผนัง อ่าอันนี้เจอด้าน ด้านที่เป็นกาว ตัวนี้นะครับ ไม่เจอด้านกาว แต่มาเจอด้านลายที่ผนังมันพัง แล้วก็ตัวนี้นะครับ เจอที่ผนังด้านกาวนะครับ ด้านอื่นเป็นไหมอ่าโอเค ก็ด้านกาวนี่จะเจอเยอะกว่าเพื่อนตัวหนึ่ง แล้วก็ด้านลายเจออันหนึ่งนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะลองหาอะไรดูนะครับว่าเออมีไหมที่เป็นบล็อกเดี่ยวๆอย่างนี้นะครับ แล้วมาใส่แทน ส่วนไอตัวสวิตช์ตรงนี้อ่าฮะก็เป็นแบบไอ้นี่เหมือนกันนะครับ เสียบก็คือเอาไขควงจิ้มเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีตัวไหนเสียหาย เดาว่าไอ้พลาสติกสีขาวเนี่ยครับ มันแตกต่างจากตัวพลาสติกที่เป็นสีดำตัวนี้ คือเหมือนมันจะเหนียวกว่า เหมือนมันจะมีความแบบเนื้อไม่เหมือนกันเนี่ย เนื้อคนละแบบ อันนี้เดี๋ยวต้องดูต่อไป แต่ว่าไอตัวสวิตช์เนี่ยไม่มีตัวไหนพังนะครับ โอเคครับ